ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เตา เอฟ สิบหก เอ นะครับเวอร์ชันสองนะครับผมเอาตัว บาโวมาใส่นะครับ แล้วก็ มาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ เปลวไฟก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ เบิ่งไว้นะครับเพราะว่าผมคิดว่า ไม่สามารถคายแก๊สได้เร็วนะครับ อันนี้ผมใส่กับ เศษถ่านนะครับ ใส่กับเศษถ่าน จะเห็นได้ว่าเปลวไฟมันแห้งใส่ได้อยู่นะครับเพราะว่า มันลุก แล้วก็แห้งนะครับผมว่า สามารถขึ้นฮอดปลาย ท่อของแก๊สได้นะครับนะครับเพื่อนๆ จะสังเกตได้ว่า ไฟมันแห้งครับนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่า มันโอเคบ่นะครับ ผมว่า โอเคอยู่นะครับเฮาลงทุนแต่ว่าตัวบาโวนี่ตัวเดียวนะครับว่า เฮาบ่ต้อง ซื้ออิหยังหลายจั่งซี้นะครับ เฮาซื้อแต่ถังน้ำยาแอร์มาแล้วก็มาประกอบกันก็ ความแห้งของไฟเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวพัดลมบาโวตัวนี้นะครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าไฟมันแห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมบ่ทันได้ เปิดสุดซื่อๆนะครับ ถ้าเปิดสุดมัน พุ่งแห้งกว่านี้นะครับ อันนี้ผมผ่อนอยู่นะครับ ถ้าผมเปิดสุดมันก็สิแห้งอีกแบบระดับหนึ่งนะครับนะครับเห็นบ่ นะครับแห้งนะครับ อันนี้ผมปิดไว้นะครับ ผ่อนไว้นะครับ ความแห้งของไฟมันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสิ เพิ่มไฟเอ้ยเพิ่มพัดลมให้เบิ่งนะครับ อันนี้ผมเปิด เปิดเปลวไฟให้เบิ่งนะครับเห็นบ่ ไฟมันก็สิแห้งแบบนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆถ้าผมผ่อนมันก็สิเบาลงแบบนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆก็โอ ผมว่าก็ ใส่ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเปลวไฟมันก็ขึ้นสูงอยู่นะครับ นะครับเพื่อนๆ